สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ vlog หนึ่งวันกัน
ขณะนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว เราจะไปคาเฟ่กันค่ะ ไปกัน วันนี้นะคะก็แต่งหน้า <laughs> ลุกลิง คิ้วก็แต่งไปก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเองนะคะ ดูบรรยากาศ เราลงมอปุ๊บฝนตกเลยค่ะ จะไปคาเฟ่ก็เปียกหมด เออ หาอะไรกินเหรอคะ
ไก่เวอร์
ไก่ทอด ว้าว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 กินสองตอนพอค่ะ อันนี้อะไร หมู อันนี้ไก่เอาสองชิ้นพอ ขณะนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว เราจะไปคาเฟ่กันค่ะ ไปกัน ตอนนี้ถึงคาเฟ่นะทุกคน คือแบบสภาพเปียกมาก โอเคไหม ผมยังโอเคไหม โอเค มาดูอีกคนนึง ก็ช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพกเสื้อกันฝนพกร่มด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่พกอะไรเลย เดี๋ยวมันจะเป็นหมาค่ะ หมาตกน้ำ วันนี้มาคาเฟ่ก็ไม่ได้มาเล่นนะคะ ดู วันนี้เราจะมาอ่านยาของอาจารย์หมอกันค่ะ วันนี้กินชาเขียวปกติ ของเหมียวก็ชาเขียวหวานน้อยของน้าไม่ได้ยิน ว้าว ตั้งใจเวอร์ มาชิมกันว่าอร่อยไหมทุกคนอืมเยี่ยมยาที่มีผลต่อระบบประสาทมันจะมีอยู่เก้าตัว หนึ่ง ยาแผนปัจจุบัน สอง ยาแผนโบราณ สาม ยาอันตราย สี่ ยาควบคุมพิเศษ ห้า ยาใช้ภายนอก หก ยาใช้เฉพาะที่ เจ็ด ยาสามัญประจำบ้าน แปด ยาบรรจุเสร็จ เก้า ยาสมุนไพร แล้วก็จะมีสองอันที่จะให้เขียนที่อาจารย์จะให้ภาษาอังกฤษมาตัวด้านหน้าแล้วเราให้อธิบายด้านหลัง มันจะมียาแผนปัจจุบันแล้วก็ยาแผนโบราณ มันจะมี หนึ่ง เอ A B C D E F แล้วก็ สอง A B C D E F อ่าจะเป็นแผนปัจจุบัน ส่วนต่อมาก็เป็นยาโบราณ แผนโบราณเนาะ มันจะเป็น G H K จะเป็นของมนุษย์ L M N จะเป็นของสัตว์ อันนี้มันจะเป็นยาโบราณนะคะ ยาที่มีผลต่อระบบประสาท หนึ่ง ยาที่มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางเป็นยานอนหลับ
อืม
สอง ยาที่มีผลต่อระบบประสาท
อะโทรฟีน
อัตโนมัติบ่ใช่ไหมวะ
เอออัตโนมัติ
เป็นยาอะโทรฟีน สาม ยาที่มีผลต่อระบบทางเดินหายใจ เช่นยาขยายหลอดลม
อืม
ยากระตุ้นการหายใจ ยากดการหายใจประมาณนี้ แล้วก็ยาที่มีผลต่อระบบทางเดินอาหาร เช่น ยาลดกรดหรือพวกแบบยาลดกรดต่างๆ
ยาลดกรด
แล้วก็ยาที่มีผลต่อไตจะเป็นยา
ขับ
ขับถ่ายปัสสาวะ
ขับ
เออ ระบบประสาทอัตโนมัติมีอยู่สองแบบก็คือซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติก ซิมพาเทติกก็คือภาวะที่เราตื่นตระหนกหรือว่าตกใจเนี่ย อัตราการเต้นของหัวใจหัวใจเราจะจะเพิ่มขึ้น ยาที่ส่งผลก็คืออะดรีนาลีน ส่วนพาราซิมพาเทติกเนี่ยก็คือภาวะที่กับที่มันเป็นปกติอัตราการเต้นของหัวใจก็จะลดลง ยาที่ส่งผลก็จะมีพวกอะไรนะอะโทรฟีนอืม
ยารักษาพวกโรคหอบหืด
ใช่ยารักษาโรคหอบหืดยาระบบประสาทอัตโนมัติของที่มันเป็นหัวใจใช่ไหม
ระบบหายใจอัตโนมัติ
ระบบหายใจอัตโนมัติมันก็จะมีอยู่สองตัวก็คือเมดัลลากับพอนเมดัลลาคือส่วนควบคุมศูนย์ควบคุมการหายใจส่วนพอนเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าระดับความถี่ใช่ไหมใช่ไหม ระดับความถี่
ระดับความถี่รูปแบบการหายใจ
รูปแบบการหายใจเนาะ
เออ
ยาที่ส่งผลก็จะเป็นอะไรนะไม่มีใช่ไหม
ยาขยายหลอดลม
ยาขยายหลอดลม
ยากดหายใจเป็นการหายใจ
เอออันนี้เจาะอันเดียวเพราะว่าจำได้แค่อันเดียว <laughs> จบ
ต่อไป
ยาต้านจุลชีพหมายถึงยาที่เป็นสารเคมีที่ได้จากธรรมชาติ เช่นพวกเชื้อราอะไรต่างๆเนาะแล้วก็หรือสารที่สังเคราะห์ขึ้นมา ซึ่งยาต้านจุลชีพเนี้ยมันจะไปมันจะไปยับยั้งแล้วก็ทำลายเชื้อจุลชีพอื่นๆอืมแล้วถ้าแบบยาปฏิชีวนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของยาต้านจุลชีพนี้เพราะว่ามันเป็นแบบยาต้านจุลชีพอะมันเป็นชื่อที่ใช้เรียกรวมๆกันใช่ต่อไป ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Vlog หนึ่งวันวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ดิฉันก็ เอ่อ <laughs> รอดูนะคะว่าจะได้สอบหรือสอบได้นะคะ วันพรุ่งนี้ของอาจารย์หมอวิชายานนะคะ บ๊ายบายนะคะ